I like me better when I'm with you.
หอยกินเปล่าๆได้เลยนะ เพราะว่า มันก็ยังแบบ หวานอยู่ ไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มนะ ไม่ใช่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะทุกคน คือหอยแมงภู่ไทยนี่แหละ เราเป็นสาวเกาหลีหนึ่งวันนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ ปกติวิธีกินแบบนี้เขาจะกินกับหมูเนาะ หมูย่าง วันนี้เราจะกินกับหอย หอยแมลงภู่จ้า หอยแมลงภู่ โกชูจังไม่เผ็ดนะทุกคน สีแดงแต่ว่านึกว่าจะเผ็ดแล้วก็จะแบบรสชาติแบบอูมามิ แต่มันแบบออกเค็มๆอ่ะ มันเหมือนเป็นซอสเต้าเจี้ยวปะ ใส่กระเทียมไปค่ะ กระเทียมจะช่วยทำให้เผ็ด <laughs> กินผักเยอะๆนะทุกคน
Wow.
กระเทียมช่วยได้จริงๆ คิดคอนเทนต์ไม่ออกก็ กินนะจ๊ะ ไม่ผ่าน ข้าวมากินกับ ที่เป็นซีฟู้ดแบบนี้ไม่ได้ ต้องเป็น ข้าวเนี้ย จะต้องกินกับหมูย่างเท่านั้น ได้ กินกับพวกซีฟู้ดไม่ได้ ไม่รอด แต่ก็ไม่ได้แย่นะ สาวเกาหลีไปเลยจ้า ต้องเอาไอเนี้ยออกนะทุกคน มันเหมือนเป็น ที่ดักจับอาหารของหอยอะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร สาวโคเรียไปจ้า
Wow.
ที่เผ็ดนี่ไม่ได้เผ็ดไอตัวแดงนะ เผ็ดกระเทียม โกชูจังไม่เผ็ดเลยจ้ะ ผักนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะ ไอเนี้ย green oak ไออันนี้ red oak ไอเนี้ยเขาเรียกอะไรวะผักขอก
Red อะไรนะทำไมไม่ออก red เลย
นี่ red
เออว่ะ ถ้าจะเป็น green oak แล้ว
เขาเรียกผักอะไรนะ
แอปริคอต
ผักอะไรวะ
พาราคอตแหละ
แต่อร่อยกรอบ ตัวบักเป้ง หอยนี่เป็นหอยที่เหลือจาก เมื่อวานนะทุกคนเราซื้อมา3 กิโล 3 กิโล 100แล้วคือแบบ ตัวใหญ่มาก กินไม่หมด เพราะมันตัวใหญ่ ผัก เหลือนะจ๊ะเหลือทุกอย่างยกเว้นน้ำจิ้มซีฟู้ด หมด แล้วก็ไม่ได้ออกไปตลาดก็เลยไม่ได้แบบทำกินเอง มีเครื่อง ใส่กระเทียมเพิ่มความเผ็ดไปทุกคน กินแบบสาวโคเรีย ผักกรอบมาก กินเปล่าๆก็คือหวานนะหอยอะ ว่าไม่ได้นะตัวเล็กนะหวาน อยากให้มันแบบหอย อันนี้เอานึ่งนะทุกคนไม่ได้เอาต้ม ถ้าอยากให้มันหายคาวก็ใส่สมุนไพรโหระพาตะไคร้เข้าไปตอนนึ่ง มันจะช่วยดับกลิ่นคาว สาวโคเรียจ้ากินแบบสาวโคเรีย กระเทียม กินกระเทียมต้านโควิดเขาว่าไง แล้วก็ห่อ ถ้ามีใบงาเนาะ ใบงามันน่าจะออกแบบมันๆอะ
เธอบอกใบงาไม่อร่อยฉันจำได้
มันจะมันๆ อร่อย เดี๋ยว EP หน้า จะตำส้มตำกินเอง พริกสัก50 เม็ด 100 เม็ดไม่ไหวอะ <laughs> ทำอาหารถ้าอยากให้มันแบบรสชาติหน้าตาน่ากินอ่ะ ใส่พริกแบบ เอาพริกไปปั่นอ่ะพริกสีแดงๆอ่ะสมมติพวกทำพวกยำเงี้ย ต้องใส่พริก สีแดงๆ เริ่มอิ่มแล้วอ่ะทุกคนกินไม่หมดแล้วอ่ะ กินคนเดียวอ้วนคนเดียวนะจ๊ะ <laughs> กินแบบสาวเกาหลีเสียดายไม่มีพริกไอ้เขียวๆอ่ะเขาเรียกพริกอะไรไม่รู้แต่ว่ามันไม่เผ็ด
อาจจะเป็นพริกชี้ฟ้าเขียว ใช่ปะ แต่ว่ามันไม่เผ็ดเลยอะ
อิ่มแล้วอ่ะ ว่าก่อนที่เราจะมากินเนี่ย เรากินขนมปังทั้ง2ชิ้นนะ ตัวใหญ่มาก ต้องแกะไอ้นี่มันออกอะทุกคน เพราะว่ากินแล้วมันจะเหมือนกินผมอะ มันเป็นไอตัวดัก อาหารของหอย เราว่าคลิปนี้เราน่าจะกินไม่หมดอะทุกคน หอยเหลือเยอะมากเลยอะ เพราะเราเริ่มอิ่มแล้วอะ ไม่ไหวแล้วจ้า เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ EP หน้านะทุกคน EP หน้าเราจะ พาทุกคนกินส้มตำทำส้มตำกินเองแล้วก็ พริก50เม็ดพอ100เม็ดไม่น่าไหว ไม่ทำตามคนอื่นละ100เม็ดไม่น่าไหวอะน่าจะเผ็ดเผ็ดมากๆอะ แล้วเป็นกรดไหลย้อนด้วยท้องไม่ดีอุ้ยแม่ กระเทียมเลย ไม่เป็นไร ยังไม่ถึง5วิเชื้อโรคยังไม่เข้า ข้าวผักนี้ ไม่รู้เรียกผักอะไร โอเคทุกคนพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามันเยอะกินคนเดียวไม่ไหวพบกันใหม่ EP หน้าทุกคนบ๊ายบาย ไปกล้องกันหน่อย